โอ้ย low battery <laughs> ว้าว เล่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  ฮะ ไม่ให้ไปเหรอ ไม่ให้ไปเหรอ ฮะ เฮ้ย ใครข้ามใครแซงเลยเหรอ โอ้โห สุดยอดเลยนะจังเนี่ย เย้เลยเลยเลย โอ้ย โหหนึ่งรอบสนามแล้วนะเนี่ยทุกคนอันจ้าค่ะทุกคน ยังไหวอ่ะ ยังไหวเหรอ
ยังไม่เหนื่อย
อุ้ย นี่ไปเป็นนักกีฬาวิ่งผลัดได้เลยนะเนี่ย ฮะ อุ้ยสุดยอดเลยอ่ะ พี่แตงโมตามไม่ทันเลยอ่ะ นู้นพี่แตงโมอยู่นู้นป๊าป๊าอยู่ไหน แซงแม่ไปแล้ว โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ อะไรนะ ตรงไหน หนึ่งสองสาม มาแล้ว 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 เย้
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเลยเหรอ ชัวร์ ชัวร์ชัวร์ ไม่เหนื่อยจริงเหรอ นี่จะสองรอบสนามแล้วนะ
แม่เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อย
ถ้าแม่เหนื่อยแม่ก็ไปนอนพักสิคะ
อ๋อ
จับได้แล้ว
อ๋อ ทุกคนอาจารย์เก่งไหมคะ พี่แตงโมตามไม่ทันเลย
แตงโมคะหนูจับแม่ได้แล้วค่ะ ไป ไป
ไปเลย พี่แตงโมตามไม่ทัน
พี่แตงโมคะ หนูจับมามาได้แล้ว
พี่แตงโมก็จับอาจารย์ได้แล้ว ป๊าป๊าอยู่ไหน ภารกิจพาพี่แตงโมออกกำลังกาย ใช่ไหม อันจังไม่เหนื่อยเลยจังวะ
อาจารย์มีแรงเยอะ
กินข้าวกับโอ๊ย กินน้ำไหมไปถึงนู่นไปกินน้ำลูกเนาะ โอ้ยแหบแล้วนะแหบแล้ว
อ่ะโอเคกูดาวกูด
พอดาค่อยๆเดิน
ทำแบบนี้ด้วยทำแบบนี้
อืม หายใจเข้าลึกๆลูก หายใจทางปาก
นอนวิ่งเก่งที่แตงโมอีก
เอ๊ะ หายใจเข้าลึกๆแล้วก็เป่าปากออก อย่างนี้ หายใจเข้าหายใจเข้าลึก
แม่หนูเห็นว่าโอ้ยป๊าป๊าอยู่นู่นน่ะ
ๆไหน
ไปกินน้ำ
ใช่ไหมไม่ใช่ ไม่ใช่
เพราะว่าป๊าป๊าไม่ได้เดินป๊า
ยังนะบัว
You haven't tired? Okay.
โอ้ยโกรธแก อยู่รถไทยก่อนดูโดนวันโกรธแก
Louder.
กินน้ำไหม
กินน้ำนะ
เฮ้ยไม่ได้กินน้ำไหน
終わり。